ในหน้าประวัติศาสตร์ยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกไทย มีเพียงไม่กี่ยานรบที่จะถูกจดจำเฉกเช่น รถหุ้มเกราะสายพานลำเลียงพล Type 85 ยานเกราะรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เหล็กกล้าที่สามารถเคลื่อนที่ได้ แต่คือสัญลักษณ์อันทรงพลังของภูมิรัฐศาสตร์ยุคสงครามเย็นที่เปลี่ยนผัน และเป็นผลลัพธ์โดยตรงของนโยบายการต่างประเทศที่เฉียบแหลม ซึ่งนำไปสู่การปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของไทยครั้งประวัติศาสตร์ การมาถึงของ Type 85 จากจีนได้ทลายกำแพงการพึ่งพิงยุทโธปกรณ์จากค่ายตะวันตก และได้วางรากฐานให้มันกลายเป็นกระดูกสันหลังของหน่วยทหารราบยานเกราะ และเป็นกำลังสนับสนุนสำคัญในหน่วยรบยานเกราะอื่นๆ มานานหลายทศวรรษ ในตอนนี้ของ Thai Weapon Channel จะพาไปสำรวจแง่มุมต่างๆของ Type 85 ตั้งแต่จุดกำเนิดในฐานะผลผลิตแห่งการปฏิรูปอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของจีน คุณลักษณะทางเทคนิคที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมประสิทธิภาพ ไปจนถึงโครงการปรับปรุงครั้งใหญ่ เพื่อยืดอายุการใช้งานสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เรื่องราวของ Type 85 คือบทพิสูจน์แห่งความคุ้มค่า และความทนทานที่ได้รับการยอมรับผ่านกาลเวลา และเพื่อที่จะเข้าใจถึงคุณค่าที่แท้จริงของมัน เราจำเป็นต้องย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นณโรงงานผลิตของบริษัทนอริงโคในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ผลผลิตแห่งการปฏิรูปกองทัพจีน การถือกำเนิดของยานเกราะ Type 85 ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยว แต่เป็นส่วนหนึ่งของคลื่นการปฏิรูปและนโยบายเปิดประเทศครั้งใหญ่ของจีนในยุคของเติ้งเสี่ยวผิง บริษัทนอริงโค ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของจีน ได้รับมอบหมายให้พัฒนายุทโธปกรณ์ที่ไม่เพียงแต่ตอบสนองความต้องการภายในประเทศ แต่ยังต้องสามารถแข่งขันในตลาดส่งออกได้ Type 85 จึงถูกออกแบบขึ้นมาโดยมีเป้าหมายหลักเพื่อการส่งออกโดยเฉพาะ ในลำดับทางการพัฒนาของ Type 85 ถือเป็นการต่อยอดและปรับปรุงครั้งสำคัญจากรถหุ้มเกราะ Type หกสิบสาม ที่มีมาก่อนหน้า โดยมีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด คือการขยายตัวถังให้ยาวขึ้น และเพิ่มจำนวนล้อกดสายพานจากข้างละสี่ล้อเป็นห้าล้อ การเพิ่มล้อรับสายพานเป็นข้างละห้าล้อ ไม่เพียงแต่เป็นการขยายความยาวของตัวถังเพื่อเพิ่มปริมาตรภายใน แต่ยังช่วยกระจายน้ำหนักของตัวรถได้ดีขึ้น ส่งผลให้แรงกดต่อพื้นดินลดลง และเพิ่มเสถียรภาพในการเคลื่อนที่ผ่านภูมิประเทศที่ทุรกันดาร สิ่งที่น่าสนใจคือความแตกต่างเชิงยุทธศาสตร์ระหว่าง Type 85 และ Type 89 แม้ยานเกราะทั้งสองรุ่นจะมีรูปลักษณ์ที่คล้ายคลึงกันอย่างมาก แต่ Type 85 ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตลาดส่งออกโดยเฉพาะ ในขณะที่ Type 89 ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อใช้งานในกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนเอง ข้อมูลบางแหล่งถึงกับระบุว่า Type 85 อาจไม่เคยเข้าประจำการในกองทัพจีนอย่างเป็นทางการเลย ซึ่งยิ่งตอกย้ำสถานะของมันในฐานะยานเกราะเพื่อการส่งออกอย่างแท้จริง ปรัชญาการออกแบบที่มุ่งเน้นตลาดส่งออกโดยเฉพาะทำให้ Type 85 มีคุณลักษณะทางเทคนิคที่เน้นความเรียบง่ายทนทาน และง่ายต่อการซ่อมบำรุง เพื่อให้เหมาะกับประเทศผู้ใช้งานที่มีเงื่อนไขและงบประมาณจำกัด ปรัชญาแห่งความเรียบง่ายและทนทาน ปรัชญาการออกแบบของ Type 85 สะท้อนแนวคิดการพัฒนายุทโธปกรณ์ในยุคสงครามเย็นได้อย่างชัดเจน นั่นคือการให้ความสำคัญกับความทนทาน ความง่ายในการซ่อมบำรุง และความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสามารถในการสะเทินน้ำสะเทินบก ซึ่งถือเป็นคุณสมบัติมาตรฐานสำหรับยานเกราะในยุคนั้น โครงสร้างตัวถังของ Type 85 ทำจากเหล็กกล้าเชื่อมทั้งคัน ซึ่งให้การป้องกันกำลังพลภายใน จากกระสุนปืนเล็กขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และสามารถต้านทานกระสุนจากปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร รวมถึงสะเก็ดระเบิดจากปืนใหญ่ได้ในระดับหนึ่ง การออกแบบตัวถังด้านหน้าให้มีมุมลาดเอียงสูง ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกัน โดยการเบี่ยงเบนวิถีกระสุนให้ฉลับออกไป ซึ่งเป็นการเพิ่มความหนาของเกราะในเชิงประสิทธิผล โดยไม่จำเป็นต้องเพิ่มน้ำหนักของตัวรถมากนัก ในด้านสมรรถนะ Type 85 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล ระบายความร้อนด้วยอากาศ ซึ่งให้กำลังขับเคลื่อนถึง สามร้อยยี่สิบ แรงม้า การเลือกใช้เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศเป็นคุณลักษณะสำคัญที่สะท้อนปรัชญาการออกแบบเพื่อการส่งออก เนื่องจากลดความซับซ้อนของระบบหล่อเย็น ง่ายต่อการซ่อมบำรุงในสนามรบ และมีความทนทานสูงในสภาพอากาศร้อน ซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งกับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้ตัวรถสามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ถึง หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยปฏิบัติการไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร นอกจากนี้ด้วยคุณสมบัติการเป็นยานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบก ทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ในน้ำได้ด้วยความเร็ว หก กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอาศัยการขับเคลื่อนจากสายพานโดยตรง ภายในตัวรถถูกออกแบบให้รองรับพลประจำรถสองนาย ประกอบด้วยผู้บังคับการและพลขับ และสามารถบรรทุกทหารราบพร้อมยุทโธปกรณ์เต็มอัตราได้อีก สิบสาม นาย รวมเป็น สิบห้า นาย สำหรับระบบอาวุธมาตรฐานในรุ่นลำเลียงพลจะติดตั้งปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร พร้อมกระสุน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นัด และเครื่องยิงลูกระเบิดควันขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร เพื่อใช้ในการกำบังและพรางตัว นอกจากนี้ยังมีระบบมาตรฐานที่สำคัญ เช่นระบบป้องกันชีวเคมี วิทยุสื่อสาร Type แปดแปดเก้า และระบบสื่อสารภายใน Type แปดศูนย์สาม คุณลักษณะพื้นฐานที่สมดุลระหว่างการป้องกัน ความคล่องตัวและความเรียบง่ายเหล่านี้ ทำให้ Type 85 มีความยืดหยุ่นสูง พร้อมสำหรับการดัดแปลงไปสู่ภารกิจเฉพาะทางที่หลากหลายได้อย่างสมบูรณ์แบบ ความหลากหลายสู่ทุกภารกิจในสนามรบ ความสำเร็จที่แท้จริงของ Type 85 ไม่ได้จำกัดอยู่แค่รุ่นลำเลียงพลพื้นฐาน แต่คือศักยภาพในการเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถดัดแปลงเป็นยานรบเฉพาะทางได้หลากหลายรูปแบบ ทำให้มันกลายเป็นยานเกราะที่สมบูรณ์แบบ ตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกันในสนามรบสมัยใหม่ได้อย่างครอบคลุม ในกลุ่มยานรบรุ่นที่มีความโดดเด่น คือ Type YW สามศูนย์เก้า ซึ่งเป็น Type 85 รุ่นที่ถูกพัฒนาให้เป็นรถรบทหารราบ โดยการติดตั้งป้อมปืนของ ดับเบิลยู แซด ห้าศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นสำเนาของป้อมปืน บี เอ็ม พี หนึ่ง ของโซเวียต และยังติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถี Red Arrow เจ็ดสิบสาม เพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากยานเกราะฝ่ายตรงข้าม ซึ่งรุ่นนี้มีการปรับเปลี่ยนพลประจำรถเป็น สาม นาย และบรรทุกทหารราบได้ แปด นาย เพื่อรองรับการปฏิบัติการของป้อมปืนที่ซับซ้อนขึ้น ในภารกิจยิงสนับสนุน แพลตฟอร์ม Type 85 สามารถถูกดัดแปลงได้หลากหลาย ตั้งแต่เครื่องยิงลูกระเบิดหนักขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ในรหัส YW สามแปดสอง และขนาด แปดสิบสอง มิลลิเมตร ในรหัส YW สามแปดสาม ไปจนถึงปืนใหญ่อัตราจรขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร รุ่น YW สามสองสาม และระบบจรวดหลายลำกล้องขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร รุ่น YW สามศูนย์หก นอกจากนี้ในกลุ่มยานบังคับการและสื่อสารยังมีรุ่นรถบัญชาการหุ้มเกราะที่ใช้ตัวถังมาตรฐาน และรุ่น ดับเบิลยู แซด เจ็ดศูนย์สองศูนย์ บัญชาการยานเกราะ ที่มีหลังคาสูงกว่าปกติเพื่อเพิ่มพื้นที่ทำงานให้กับฝ่ายอำนวยการรบ ส่วนกลุ่มยานสนับสนุนการรบมีความหลากหลายไม่แพ้กัน ประกอบด้วย Type WU แซด เจ็ดห้าหนึ่ง รถพยาบาลหุ้มเกราะ และรถกู้ซ่อมที่ติดตั้งเครนขนาด หนึ่ง ตัน และวิศวกรรมซ่อมบำรุงยานยนต์ หรือรถซ่อมบำรุงทางวิศวกรรม จากความหลากหลายทั้งหมดนี้ทำให้ประเทศไทย ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นผู้ใช้งานรายใหญ่ สามารถนำศักยภาพของยานเกราะ Type 85 มาปรับใช้ เพื่อสร้างกองกำลังยานเกราะที่สมบูรณ์ และพึ่งพาตนเองได้อย่างเต็มรูปแบบ บทบาทสำคัญในกองทัพไทย ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาทวีความตึงเครียดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภัยคุกคามจากการรุกรานของกองทัพเวียดนามได้กลายเป็นแรงผลักดันสำคัญให้กองทัพบกไทย ต้องเร่งเสริมสร้างศักยภาพของหน่วยทหารราบยานเกราะเป็นการด่วน อย่างไรก็ตาม การจัดหายุทโธปกรณ์จากชาติตะวันตกมีราคาสูง และอยู่ภายใต้ข้อจำกัดด้านงบประมาณของประเทศ ในช่วงเวลาแห่งความท้าทายนี้ ที่จีนได้ยื่นข้อเสนอครั้งประวัติศาสตร์เข้ามา จีนได้เสนอขายยุทโธปกรณ์หลากหลายชนิดให้แก่ไทยในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดอย่างมาก เพื่อกระชับความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ และสร้างแนวร่วมเพื่อคานอำนาจกับเวียดนามในภูมิภาค การตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์นี้ได้นำไปสู่การจัดหารถหุ้มเกราะ Type 85 ในรหัส YW ห้าสามหนึ่ง เอช โดยกองทัพบกไทยได้รับมอบล็อตแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งมียอดการจัดหารวมทุกรุ่นประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ คัน นอกจากรุ่นลำเลียงพลซึ่งเป็นรุ่นหลักแล้ว กองทัพไทยยังได้จัดหารุ่นย่อยต่างๆเข้าประจำการทั้งรถบังคับการ รถติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิด และรถกู้ซ่อมเพื่อสร้างหน่วยรบยานเกราะที่สมบูรณ์ การจัดหา Type 85 ในครั้งนั้น ไม่เพียงแต่เป็นการเสริมสร้างแสนยานุภาพของกองทัพบกไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดศักราชใหม่ที่อาวุธจากจีนได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในระบบป้องกันประเทศของไทยอย่างเป็นทางการ และได้กลายเป็นรากฐานที่มั่นคงของความร่วมมือทางทหารระหว่างสองประเทศที่สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน การพิสูจน์ตัวเอง การนำ Type 85 เข้าประจำการในช่วงแรกเต็มไปด้วยความท้าทาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาด้านความเชื่อมั่นของกำลังพล ซึ่งในขณะนั้นมีความคุ้นเคยกับยุทโธปกรณ์มาตรฐานจากค่ายตะวันตกอย่างรถสายพาน เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม ของสหรัฐอเมริกา ปรากฏการณ์ความไม่ไว้วางใจในช่วงแรกนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ในการเปลี่ยนผ่านยุทโธปกรณ์ โดยเฉพาะเมื่อเป็นการเปลี่ยนจากมาตรฐานตะวันตกที่กำลังพลคุ้นเคยอย่าง เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม ไปสู่ระบบอาวุธจากค่ายตะวันออก ซึ่งมีปรัชญาการออกแบบที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เสียงสะท้อนจากผู้ใช้งานจริงในช่วงแรกมักเป็นการเปรียบเทียบกับมาตรฐานเดิม ทั้งในประเด็นความสะดวกสบายภายในตัวรถ และความประณีตของงานประกอบที่ถูกมองว่ายังด้อยกว่ารถของสหรัฐ รวมถึงปัญหาด้านการประสานงานเรื่องชิ้นส่วนอะไหล่กับจีนที่ยังไม่ราบรื่นนักในยุคแรกเริ่ม เมื่อเวลาผ่านไป Type 85 ได้เริ่มพิสูจน์ตัวเอง และลบข้อกังขาเหล่านั้นลงทีละน้อย ทำให้จุดเด่นที่แท้จริงของมันได้ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน นั่นคือคุณสมบัติความถึก ทนและซ่อมแซมง่าย ซึ่งเป็นคุณลักษณะที่เหมาะสมอย่างยิ่งกับสภาพการใช้งาน และการซ่อมบำรุงของกองทัพไทย ทำให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างต่อเนื่องและเชื่อถือได้ Type 85 ถูกส่งเข้าประจำการในหน่วยรบที่สำคัญ โดยกระจายกำลังไปยังหน่วยในสังกัดกองทัพภาคที่หนึ่ง และกองทัพภาคที่สอง ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ยุทธศาสตร์หลักในการป้องกันประเทศ มันได้ก้าวข้ามความท้าทายและสร้างความไว้วางใจ จนกลายเป็นกำลังหลักที่กองทัพขาดไม่ได้ และเป็นที่มาของการตัดสินใจครั้งสำคัญในการลงทุน เพื่อต่อลมหายใจให้กับยานเกราะรุ่นนี้ต่อไปในอนาคต โครงการปรับปรุง ยานเกราะ Type 85 ได้เดินทางมาถึงจุดที่ต้องการการฟื้นฟูสภาพครั้งใหญ่ เพื่อคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพในการรบ ในปี สองพันสิบเก้า กองทัพบกไทย จึงได้เริ่มโครงการปรับปรุงครั้งใหญ่ ซึ่งถือเป็นทางออกที่คุ้มค่ามากกว่าการจัดหายานเกราะรุ่นใหม่มาทดแทนทั้งหมด โดยมีเป้าหมายเพื่อยืดอายุการใช้งานของยานเกราะรุ่นนี้ออกไปอีกอย่างน้อย ยี่สิบ ปี หัวใจสำคัญของการปรับปรุงในครั้งนี้คือการยกเครื่องระบบขับเคลื่อน โดยมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์ดีเซลจากแบบเดิม พร้อมกับระบบส่งกำลังใหม่ทั้งหมด การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแต่ช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนชิ้นส่วนอะไหล่ของเครื่องยนต์รุ่นเก่า แต่ยังช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการเคลื่อนที่และสมรรถนะของตัวรถให้สูงขึ้น นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงพื้นที่ภายในตัวรถ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของกำลังพล ยิ่งไปกว่านั้นในบางหน่วยยังมีการติดตั้งระบบอาวุธที่ทันสมัยยิ่งขึ้น ซึ่งถือเป็นการยกระดับขีดความสามารถที่สำคัญตามหลักนิยมการรบสมัยใหม่ แต่ยังเป็นบททดสอบในการนำเทคโนโลยีขั้นสูงมาประยุกต์ใช้กับแพลตฟอร์มยานเกราะยุคสงครามเย็น ซึ่งเป็นแนวทางที่กองทัพทั่วโลกให้ความสนใจ ผลลัพธ์ที่คาดหวังจากโครงการนี้คือการทำให้ Type 85 ยังคงเป็นยานเกราะที่มีประสิทธิภาพ สามารถตอบสนองต่อภารกิจร่วมสมัย และพร้อมรับใช้กองทัพบกไทยต่อไปได้อีกหลายทศวรรษ มรดกที่ยังคงเคลื่อนที่ของ Type 85 การเดินทางอันยาวนานของ Type 85 จากสถานะยานเกราะที่ถูกออกแบบมาเพื่อการส่งออกโดยเฉพาะ สู่การเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ไทยจีน และการกลายเป็นกำลังสำคัญที่ไม่อาจทดแทนได้ของกองทัพบกไทย คือบทสรุปแห่งประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำ มรดกที่ยานเกราะรุ่นนี้ได้ทิ้งไว้สามารถประเมินค่าได้ในสามมิติที่สำคัญ ในด้านยุทธศาสตร์ การจัดหา Type 85 ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ยุทธศาสตร์การจัดหาอาวุธของไทยมีความหลากหลายมากขึ้น ช่วยลดการพึ่งพิงยุทโธปกรณ์จากชาติมหาอำนาจตะวันตกเพียงฝ่ายเดียว และเปิดประตูสู่ความร่วมมือด้านความมั่นคงกับจีนที่แน่นแฟ้นมาจนถึงปัจจุบัน ในด้านยุทธวิธี Type 85 ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นยานเกราะที่ทนทาน เชื่อถือได้และเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมการรบของประเทศไทย ความเรียบง่ายในการซ่อมบำรุงทำให้มันพร้อมปฏิบัติภารกิจได้อย่างต่อเนื่องในสนามรบจริง และในด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ การใช้งาน Type 85 จำนวนมากเป็นเวลายาวนานได้กลายเป็นรากฐานสำคัญให้กองทัพไทยพัฒนาขีดความสามารถในการซ่อมบำรุง การดัดแปลงและการผลิตชิ้นส่วนอะไหล่ขึ้นใช้เอง ซึ่งเป็นก้าวสำคัญสู่การพึ่งพาตนเอง ประวัติศาสตร์ของ Type 85 ได้ทิ้งมรดกเชิงยุทธศาสตร์ที่ประเมินค่าไม่ได้ มันคือข้อพิสูจน์ว่ายุทโธปกรณ์ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่ล้ำสมัยที่สุดเสมอไป แต่คือสิ่งที่ตอบสนองต่อบริบททางยุทธศาสตร์ งบประมาณ และขีดความสามารถในการบำรุงรักษาของชาติได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยการปรับปรุงครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้น มรดกที่ยังคงเคลื่อนที่นี้ จะยังคงทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติไปอีกยาวนาน